นะครับท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายจัดการประชุม Asia Pacific Aerodrome Design and Operation Task Force ครั้งที่ สี่ ครับ นาวาอากาศตรีสมชนกเทียมเทียบรัฐผู้อำนวยการท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย เป็นประธานการประชุม The Fourth Meeting of Asia Pacific Aerodrome Design and Operation Task Force ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบถึงสิบสาม มกราคมนะครับ โดยท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการประชุม มีผู้แทนจากประเทศสมาชิก สิบสาม ประเทศ ทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียใต้ ออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา รวมจำนวนกว่า เก้าสิบ คนมาร่วมประชุมที่หอปรัชญารัชกาลที่ เก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และผ่านระบบออนไลน์ด้วยครับ
เนื้อหาก็เป็นการทบทวนและหารือเรื่องมาตรฐานข้อปฏิบัติการออกแบบการจัดการการก่อสร้างของแต่ละท่าอากาศยานค่ะและเพื่อร่วมกันพัฒนาถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทยและจังหวัดเชียงรายเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการจัดประชุมนานาชาติขณะที่ในปัจจุบันการบินในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมีอัตราการเติบโตสูงที่สุดในโลกด้านท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายก็ถือได้ว่าได้มาตรฐานหนึ่งในหกสนามบินของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนด้วยค่ะ